โอเคครับผมก็สวัสดีท่านทุกท่านด้วยละกันนะครับผมก็ มาวันนี้อยู่ในเกม Epic Treasure ครับผมทุกคน ก็ไม่ได้ลงคลิปเกมนี้นานพอสมควรนะเป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์หรือเปล่านะจำไม่ได้เหมือนกัน ก็เดี๋ยววันนี้มีคน request เข้ามาเยอะนะครับผมDM เข้ามาหาผมกันเยอะนะครับผมว่าขอรหัสหน่อยก็คือ ID นี้นะครับผมดูไว้นะครับ RKO ก็คือมาแจกรหัสนะครับผมวันนี้ <laughs> เพราะว่าขี้เกียจปั้นละรหัสนี้ก็เลยแจกเลยแล้วกันนะครับผมอันดับแรกเข้ามาดูที่เกาะเลยนะครับผมที่เกาะไม่ใช่เกาะดิที่เกาะนะครับผม ก็ อันนี้อัพไปก่อนนะครับมี diamond 2อันนะครับผม รับได้น่าจะ40เพชรอยู่นะ40 diamond อยู่แล้วก็อันนี้อัพไป โอเคเลเวล12ครับผม อันนี้พวกนี้เลเวล1นะไม่มีอะไรผมไม่ได้อัพอะไรมากมายนะครับผมส่วนบอสอะไรก็มีครับ ก็มาที่ เกาะ มารินฟอร์ดนะครับใช่ปะ <laughs> ไม่รู้ไม่ใช่อันนี้เป็นกิลนะเป็นหัวหน้ากิลด้วยนะครับผม ก็ตีบอสตอนนี้อยู่อันดับ1เลยนะไม่มีคนตีช่วยเลย ก็เป็นกัปตันมีคนในกิลประมาณ17คนละไม่ใช่ประมาณมี17คนเลยแหละนะครับผมตอนนี้กิลก็เลเวล5แล้วนะครับผม ก็มีคนเยอะแยะแต่ ไม่ดูครับไม่ค่อยมีคนเล่นเลยนะครับ10วัน3วัน mission เปิดได้ก็ต่อเมื่อ ถึงเลเวล7นะทุกคน ตอนนี้ไม่มีคนเข้ามาเลยแล้วก็ guild war เนี่ยต้องรอถึงเลเวล10นะ ไม่มีคนเข้ามา check in เลยนะครับ <laughs> แล้วก็กิลเนี่ยเลเวลกิลไม่เดินเลยนะครับเกาะเค้กก็เปิดได้แล้วนะครับผมทุกคน เหลืออีก1วันก็เล่นได้แล้วนะครับผม อันไหนอีกวะอันนี้เลเวล80ต่อมาครับผมมาดูกันที่เรือก่อนเลยนะผมใช้เป็นเรือเจอมา66นะครับ ก็เลเวล60นะครับผมแล้วก็มีอัพอันนี้32อันนะครับแล้วก็21อันนะครับผมใช้แร่เหล็กนะครับอีก269ถึงจะอัพได้เป็น21นะ เก็บแร่เหล็กไปเรื่อยๆนะครับผมไม้ก็เยอะมากเลยครับผมท่อนไม้ตอนนี้มีอยู่ 40,000 กว่าเลยนะครับ เซ็กซี่ฟ็อกซี่จริงๆว่าจะเลือกเซ็กซี่ฟ็อกซี่นะแต่เคยใช้ไปแล้วนะเหลือเจอมาครับที่ยังไม่ค่อยได้ชมประสิทธิภาพของเจอมาเลยก็เลยเลือกเป็นเรือเจอมามานะครับผม โอเค นี่เป็นเสื้อผ้านะครับผมส่วนพวกของก็ มีประมาณนี้แหละทุกคนนะครับผมไม้มี 47,000นะสปินสีฟ้าถังเบียร์แก้วเบียร์นะครับผม ประมาณนี้แล้วกันนะครับมีซองจดหมาย2อันแล้วก็ผลปีศาจนะครับผม61อันเลยนะครับผลปีศาจ ก็มีอันนี้กิจกรรมมันเก่าไม่เกี่ยวอันนี้กิจกรรมใหม่ครับผมเพิ่งมาเลยนะครับประมาณ2วันที่แล้วนะไม่ใช่เพิ่งมาหรอก2วันที่แล้วอันนี้ก็เก็บ ถ้าจะไม่ผิดเก็บ80อันนะ ได้ NW อ่ะ ได้แล้ว เขาเรียกอะไร SS อ่ะหายากอ่ะสายพิเศษอ่ะ ก็มีตัวแฟรงกี้มี โมเลียมีจินเบนะครับผมแล้วก็มีอูซอฟ2ตัวเลยนะครับแล้วก็มีชอปเปอร์ NW นะครับอีก4ตัวที่ยังไม่เปิดใช้นะครับผม4ตัวเลยประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับจิ๊กซอว์นี่เป็นพวกแหวนนะ เข้ามาดูที่ฮีโร่ครับนี่ครับผมชอปเปอร์ครับ <laughs> มีอีก3ตัวครับบวกอีกยัง4ตัวยังไม่เปิดนะเป็น7ตัว มีชอปเปอร์7ตัวครับผมตอนนี้แต่ไม่มีอะไรเนี่ยมาตีบวก <laughs> ไม่มีอะไรมาเพิ่มมันนะครับ เลย ได้แค่8ดาวนะตอนนี้ 10 ดาวก็มี4ตัวแล้วนะผมมีเอสมีลอมีฮอกินแล้วก็โซโลนะครับผมอันนี้ จะปั้นนามิต่อนะครับแต่ไม่ยังเปิดไม่ได้นามิสักตัวครับเหมือนนามิจะออกยากเลยนะ ชอปเปอร์ก็ตามนั้นนะครับผมมี7ตัวนะครับตอนนี้แต่เหลืออะไรมาปั้นครับยังไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็มีซันจิ NW 2ตัวนะฟูจิโทระมีรออีก1ตัวนะครับผม รุ่นประมาณนี้แล้วกันนะผมระดับ SS แล้วก็ระดับ S ระดับ A ประมาณนี้นะทุกคน ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะคลิปนี้นะก็ ถ้าใครอยากได้นะผมก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปตอบกลับเมนต์นะผมแล้วก็ รบกวนนะครับผม inbox มาทาง Facebook แฟนเพจก็ได้หรือ Facebook ส่วนตัวผมก็ได้นะผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะเดี๋ยวผมจะไปตอบว่า ให้ DM มาแล้วกันให้ inbox มานะครับผมแล้วคุณก็ทำการ inbox มาภายใน1ชั่วโมงนะถ้าไม่มีเสียงตอบรับจากคุณน่ะถ้าคุณไม่ทักมานะครับภายใน1ชั่วโมงที่ผมไปตอบกับคอมเมนต์เนี่ยผมจะ ไปตอบกับคอมเมนต์อื่นทันทีนะครับผมจนกว่าจะมีคนได้นะครับภายใน1ชั่วโมงนะครับถ้าผมไปตอบเมนต์ใคร ต้องทักมาหาผมภายใน1ชั่วโมงถ้าไม่ทักมานะครับก็คือคุณหมดสิทธิ์นะผมขอตัดสิทธิ์คุณเพราะว่ามีคน ขอรหัสกันเข้ามาเยอะมากนะครับผมก็เลยจัดให้แล้วกันเลเวล77นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมน่าจะเข้าใจกติกาเนาะเดี๋ยวผมตอบไปให้ใต้คลิปอีกแล้วกันนะครับในเม้นต์เลยนะครับผมว่ากติกาอะไรยังไงนะครับ ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องฝากท่านผู้ชมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราจะมาทำคลิปอะไรก็ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาท่านไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ